ลับมาสู่ กลับมาสู่รายการสปอร์ตปังๆนะครับผมกับช่วงรู้ไปหมดครับ
เออ
ซึ่งจะมาพูดถึงเรื่องของเคล็ดลับความงาม
ค่ะ
ของนักเทนนิสสาวกัน
อืมซึ่งพี่กันเองเนี่ยนะคะถ้ามีโอกาสเขาก็จะไปเกาะขอบสนามดูใกล้มากอ่ะคุณผู้ชม
อืม ครับผมทุกกีฬาที่เราผู้หญิงแข่งจะไปดูหมด
ใช่ไหมโดยเฉพาะเทนนิสผู้หญิงเขาชอบใส่กระโปรงสั้นไง
โอ้โหคุณรู้ได้ไงเนี่ย
โอ้โหคุณไม่รู้มั้ง
และยิ่งเวลาที่เขาแบบย่อ
อะไร ย่อ
ขนลุกเลยนะ
ย่อแล้วมันจะเห็นยังไงอะย่อ
เขาไม่ได้ย่อเขาเป็นนักกีฬาเขาต้องย่ออย่างนี้
เก็บลูกอะเหรอเก็บลูกเฮ้ยเขาย่ออ้างขนาดนั้นเหรอ
เออเก็บลูก
คุณอ่ะมันเออแต่ละ
เออ
แต่ว่าเรามาพูดเรื่องการดูแลผิวค่ะคุณไม่ได้พูดเรื่องกระโปรงสั้นอะไรแต่อย่างใดเอ้ยแต่เรื่องกระโปรงสั้นก็เกี่ยวกับการดูแลผิวนะเพราะเขาจะต้องแบบว่าใส่เปิดเปิดขาเปิดแขนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ถูกต้อง ถูกต้อง แล้วส่วนใหญ่อะนักเทนนิสสาวเขาก็จะใส่แบบ ชุดสปอร์ตของเขาอะ
ใช่
ซึ่งมันต้องทำให้การตีเนี่ยมันกระฉับกระเฉงที่สุด
เคลื่อนไหวสะดวก
เคลื่อนไหวสะดวก
เอ
ก็จะมีแบบบางคนใส่สายเดี่ยวบ้าง
อ ค่ะ
เป็น sport bra แบบสายเดี่ยวคุณเคยใส่ไหม
อ้าวเคยสิคุณ
ซึ่งมันก็ต้องมีการดูแลผิวพรรณเพราะว่าอากาศนะครับผมในการตีเทนนิสเนี่ยมันมีทั้งกลางแจ้ง
ใช่ ค่ะ ใช่
outdoor indoor
อืม
นักเทนนิสเนี่ยหรือว่านักกีฬาทุกชนิดแล้วแต่ผมว่าเขาต้องมีการดูแลภาพลักษณ์ตัวเอง
ค่ะ
นะครับให้แบบว่าดูดีตลอดเวลาทั้งเสื้อผ้าหน้าผมผิวพรรณความงามต่างๆเพื่อให้เข้าตาสปอนเซอร์
อืม
แล้วคุณเชื่อไหมว่าค่าตัวถ้าเกิดว่าได้เป็นสปอนเซอร์นะได้เป็นพรีเซนเตอร์ของแต่ละแต่ละแบรนด์นะค่าตัวเนี่ยแพงกว่าการได้แชมป์
ค่ะ
ในกีฬานั้นๆอีกอ่ะคือผมว่ากีฬาทุกชนิดอ่ะมันก็จะแบบมันก็จะมีมูลค่าของมันอ่ะ
ค่ะ
แล้วการที่เราได้เป็นพรีเซนเตอร์เหมือนนักร้องเหมือนกันครับ
อ่า
พรีเซนเตอร์เนี่ยคือแบบค่าตัวเยอะสุดเหมือนกันครับนักกีฬา
เอางี้ อ่าของคุณของคุณถามของคุณก่อน
อ่า
สมมติว่าคุณเป็นนักร้องอย่างเงี้ยปีหนึ่งมีโฆษณาให้สองตัวแต่ไม่มีงานจ้างร้องเพลงเลยสักวัน
อ่า โอ้อยู่ได้
เฮ้ยจริงป่ะ
จริง
แล้วถ้าปีละตัว
อยู่ไม่ได้
โอเครู้เรื่อง
เหมือนกันครับกีฬาเทนนิสเหมือนกัน
ค่ะ
ค่าตัวพรีเซนเตอร์เยอะมากมากกว่าการได้แชมป์แกรนด์สแลมอีกด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าต้องมีการแบบดูแล
อืม
ลุคของตัวเองให้ดูดีผิวพรรณต่างๆให้สวยงามอยู่เสมอ
ค่ะอย่างคนนี้ค่ะเคยถึงขั้นว่าดูแลตัวเองดีแล้วก็ได้รับการเป็นพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์กันแดดยี่ห้อดังก็คือเอเนซ่า
ครับ
นะคะนั่นก็คือนาโอมิโอซากะนั่นเองคือเป็นนักเทนนิสหมายเลขหนึ่งของโลกคนปัจจุบันเลยนะคุณผู้ชมแล้วคือเขาอายุ
ใช่ครับ
ยี่สิบสาม ปีนี่แหละได้เป็นพรีเซนเตอร์ครีมกันแดดยี่ห้อดัง
ครับผม ยี่ห้อดังเลย
มันก็เลยคุ้มไง
อืม
กับการที่เขาแบบดูแลอะไรต่างๆมานะคะแต่ว่าที่สำคัญวันนี้เนี่ยก็ยังมีเคล็ดลับการดูแลของนักเทนนิสหญิงที่เรียกว่าเป็นอดีตละกันอดีตนักเทนนิสหญิงหมายเลขหนึ่งของโลกอีกหลายคนซึ่งยังเล่นอยู่ปัจจุบันก็มีด้วย
ของโลกหลายๆคน ใช่ครับ
อ่ะมาคนแรกก่อน
คนแรกนะครับผมแคโรไลน์วอซินิกี้คนนี้ครับผมเป็นอดีตนักเทนนิสมือหนึ่งของโลก วัยสามสิบปีนะครับปัจจุบันเนี่ย retire แล้ว
อืม
เขามีเคล็ดลับในการดูแลผิวก็คือเขาจะเป็นคนที่ทาครีมกันแดดทั้งตัวเลยหัวไหล่แขนขา คอหน้าทาหมดเลย
อ่า
เพื่อไม่ให้เขาเนี่ยมีผิวที่แบบ หยาบกร้าน
อ๋อ
นะครับผมแต่ว่า ปัญหามันเกิดขึ้นที่ว่าพอมันทาทั้งตัวปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
มันมีปัญหาในการจับกริป แร็กเก็ตของเขาทำให้แร็กเก็ตเนี่ยมันมีความลื่น
อืม อืม ค่ะ
เขาเลยแก้ปัญหาโดยการเอาแอลกอฮอล์ที่เป็นเจลล้างมือครับ
ค่ะ
มาช่วยทำให้มือเขาเนี่ยมันดูแบบเอาเอาครีมนั้นออกไปอะความลื่นออกไปทำให้มันจับได้ถนัดขึ้น
เฮ้ยหรือว่าจริงๆ
แล้วก็ดีกับช่วงนี้นะเพราะว่าโควิดด้วยป้องกันด้วย
เออ เนี่ยหรือกำลังจะบอกว่าหรือจริงๆเขารู้ว่าเดี๋ยวอนาคตจะมีโควิดเขาต้องรีบเอาแอลกอฮอล์มาล้างมือก่อนตั้งแต่สมัยก่อนเลย
ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีนะ
ใช่เขาเตรียมพร้อมนะ
อืมเพราะว่าจะได้แบบชินกับการเป็นนิสัยไปเลย
อ่าโอเค
นะครับผม
ได้คุณจริงจังกันนะวันเนี้ย
จริงจังจริงจังจริงจังอีกหนึ่งคนครับคนนี้นะครับวีนัสวิลเลียมครับ
ค่ะ
นักเทนนิสอดีตหมายเลขหนึ่งของโลกวัย สี่สิบ ปีซึ่งปัจจุบันนะครับยังเล่นอยู่
อืม
และก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์ครีมกันแดดยี่ห้อครีโด
อืม
ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าวีนัสวิลเลียมนะครับเป็นคนที่รักสวยรักงามมากสมัยเด็กๆเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความเชื่อว่า ไม่ต้องทาครีมกันแดดก็ได้เพราะว่าความเชื่อของคนที่เป็นแอฟริกันอเมริกันเนี่ยนะครับเขาบอกว่าการที่ไม่ต้องทาครีมกันแดดเนี่ยไม่จำเป็นเพราะว่าแบบผิวมันไม่ไหม้อยู่แล้ว
ค่ะผิวไม่ไหม้หรอ
ผิวไม่ไหม้
ไม่ไหม้
ไม่ไหม้คือมันไม่ไหม้
ไม่ไหม้
เออ
มันไม่ไหม้
ไม่คุยกับใครก็ได้ปะ <laughs> ไม่แต่ว่าที่จริงแล้วนะครับผมไม่ว่าคุณจะคนไม่ว่าคุณจะผิวสีอะไรก็ตามคุณจะผิวสีเข้มหรือคุณจะผิวขาวเผือกแบบนี้ก็ตามทุกคนเนี่ย
<laughs> ตีนะ
ผิวไหม้หมดถ้าโดนแดดแรงๆใช่เขาก็เลยเริ่มมาทาครีมกันแดดดูแลตัวเองในช่วงอายุ
ผิวมันจะไหม้นั่นแหละ เออ
สามสิบห้า ปีเป็นต้นมาเทคนิคในการเลือกของเขาเนี่ยคือ
ค่ะ
ดูครีมกันแดดทาให้เข้ากับสีผิวอันนี้สำคัญมากๆทุกทุกคน
อ๋อไม่งั้นมันจะลอยใช่ป่ะ
ใช่ผมเคยมาแล้ว
ยังไง
โอ้โห
หูยังไง
คือผมเป็นคนผิวเข้ม
ค่ะ
แล้วครีมกันแดดบางตัวเนี่ยทาแล้วมันวอก
อ่า
มันลอย
ค่ะคุณก็เดินออกจากบ้านเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบอย่างเงี้ย
ใช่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 แขนดำคอลอยหน้าลอยมาเลย มันก็จะมีผลต่อสภาพจิตใจของคนที่ทา
คือต่อคนเห็นด้วยนะ
เออคนเห็นด้วย
อ่าอีกคนนึงต่อเลยดีกว่าเซรีนาวิลเลียมส์ค่ะคนนี้ก็เป็นน้องสาวของวีนัสนั่นแหละอดีตนักเทนนิสหญิงหมายเลขหนึ่งเหมือนกันของโลก
ครับ ครับผมอืม
อายุ สามสิบเก้า ปีแล้วค่ะปัจจุบันเขาก็ยังแข่งอยู่และเขามีลูกด้วยนะคะสามขวบค่ะคือเซรีนาเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าจริงๆเธอเป็นคนรักสวยรักงามมากนะไม่ใช่แค่ครีมกันแดดไม่ใช่แค่ผิว
ไม่แพ้ไม่แพ้พี่สาว
ใช่ไม่แพ้คือพี่สาวเนี่ยอาจจะแบบว่าให้ความสำคัญในเรื่องของครีมกันแดดเรื่องของการทาผิวใช่ปะ
ครับ
แต่เธอคนนี้ไม่ใช่แค่นั้นเธอบอกว่าเคล็ดลับก็คือทั้งนอนให้เพียงพอแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ชมคือเราอะฟังแบบนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่าอุ๊ยนักกีฬาเนี่ยนะเขาจะต้องแบบมีความลุย มีความแบบอุ๊ยแมนแมนลุยๆแต่เปล่าค่ะจริงๆอะนักกีฬาเขาก็รักสวยรักงามแล้วเขาก็ดูแลตัวเองเหมือนกัน
อ่า สรุปว่า คนที่จะเล่นกีฬากลางแจ้ง
ค่ะ
ช่วงเวลาในการเล่นเนี่ยคือคุณต้องดูเวลาให้เหมาะสม
ค่ะ
ก็คือถ้าเกิดว่าตีเทนนิสกลางแจ้งเนี่ยก็ควรตีในช่วงเวลาที่เช้าจนถึงสิบโมง
อืม อืมก่อนสิบโมงค่ะ
คือก่อนสิบโมงเช้าอ่ะก่อนสิบโมงเช้าหรือว่าบ่ายสามโมงเป็นต้นไป
อ่า
เพราะว่าแดดช่วงสิบโมงเช้าถึงบ่ายสามเนี่ยเป็นแดดที่แรงมากนะครับถ้าโดนนานๆหรือว่าอยู่นานเนี่ยทำให้ผิวคุณเสียได้เป็นอันตรายต่อผิวนะครับ
ค่ะ อ่ะช่วงหน้ามีอะไร
ช่วงหน้าครับเรื่องดังปังๆเราจะมาพูดถึง เรื่องของผู้ชายบ้างละ
ดี
เป็นสิ่งที่ผู้ชายนะครับผมไม่ควรใส่ไปออกกำลังกาย เดี๋ยวจะมาบอกกันว่าอะไรที่ไม่ควรใส่และอะไรที่ควรใส่เดี๋ยวรู้กันช่วงหน้าครับผม
ไม่ใส่เลยได้ไหม
ไม่ได้ต้องใส่ ครับผมกลับมาสู่รายการสปอร์ตปังๆนะครับผมกับช่วงเรื่องดังปังๆครับ
ใช่พูด
เราจะมาพูดถึงเรื่องของผู้ชายกันบ้าง
อ่าดีค่ะคุณ
กับอะไรที่ไม่ควรใส่ไปออกกำลังกาย
ใช่เอางี้เลยดีกว่าเข้าเรื่องนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะไปออกกำลังกายหรือออกกำลังกายในบ้านก็แล้วแต่เป็นไหมอ่ะเราจะยืนส่องกระจกแล้วก็จะรู้สึกว่าเออเสื้อผ้ามันก็มีส่วนทำให้เราแบบอยากออกกำลังกายเหมือนกันไม่บางทีไม่ต้องเจอใครเลยนะ
อืม มั่นใจ อืม
อยู่คนเดียวในบ้านเนี่ยแหละแต่ว่าแบบใส่ sport bra สวยๆใส่
fitting fitting ไปเรื่อยเลย
sport bra สวยๆกางเกงเลกกิ้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
กางเกงวิ่งสวยๆสีดีๆอย่างเงี้ยอุ้ยอยากออกกำลังกายมากแต่ทีนี้เนี่ยไอ้เสื้อผ้าที่เราจะเอามาใส่เพื่อให้ตัวเองดูดีอ่ะมันก็ใช่ว่าจะใส่ได้หมดไง
ใช่ ถูกต้อง
เออมันก็ต้องเลือกไงโดยเฉพาะอย่างผู้ชาย
ต้องเลือกต้องเลือก ถูกต้องครับผมผู้ชายนี่สำคัญมากนะคืออย่างผมเนี่ยผมจะ fitting เสมอผมเนี่ยเป็นคนที่ละเอียดอ่อนมากเหมือนกันจะ
ค่ะ
fitting อะไรที่สีที่มัน match กับเรา
อืม
เสื้อสีนี้รองเท้าต้องสีเดียวกับเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห โอ้โห
หรือบางทีเราซื้อนาฬิกาสายสีน้ำเงินมาก็ต้องแบบดูอะไรที่มันมีสีน้ำเงินนิดหนึ่งในร่างกาย
ค่ะ อ่า
ซึ่งในช่วงนี้สำคัญมากเพราะว่าหลายคนอาจจะแบบไม่ค่อยได้ออกไปฟิตเนสไม่ค่อยได้ออกไปในยิมต่างๆแล้วก็อยู่ที่บ้านกันและคิดว่าการอยู่บ้านเนี่ยเฮ้ยเราสามารถใส่อะไรก็ได้
นี่ไง ใช่ ค่ะ
บางคนใส่ชุดนอนมาออกกำลังกายที่บ้านบางคนใส่แบบผ้าขาวม้า
ค่ะ ค่ะ อ่า
บางคนใส่กางเกงในตัวเดียว
<laughs> เออไม่ได้นะ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าแต่ละชิ้นนะคะต้องบอกว่ามีหกสิ่งเลยละกัน
เออ โอเค
ที่รวบรวมมาแนะนำให้ว่าคุณผู้ชายไม่ควรจะสวมใส่เวลาออกกำลังกายชิ้นแรกเลยนะคะเสื้อผ้าที่ทำจากฝ้าย
โอ้โหเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าคือตัวฝ้ายเองเนี่ยเขามีคุณสมบัติในการที่ดูดความชื้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็
อุ้ย
ยิ่งคนที่มีเหงื่อ มันก็จะแบบดูดเหงื่อเอาไว้
เหนอะเลยอะ
<laughs> เก็บความชื้นเก็บความหมักหมมเก็บกลิ่นเอาไว้มันไม่ค่อยสดชื่นอ่ะ
มันจะเปียกแล้วมันจะหนักอะ
มันจะเหนอะหนะด้วย
ใช่แล้ว
นะครับไม่ควรใส่เสื้อผ้าที่ทำจาก ฝ้ายเด็ดขาด
โอ้มันไม่ระบายจริงๆนะ
อ่านี่คืออย่างแรก
ค่ะ
นะครับอย่างที่สองคืออะไรครับ
อย่างที่สอง อย่างที่สองเนี่ยนะคะก็คือเสื้อผ้าที่มันหลวมเกินไป
Yo what's up man แบบฮิปฮอปไปใส่
Hey yo stop
สูงสั่งเกงสั่งเกงขากองไปวิ่งไปวิ่งไปไง
hey go yeah โอ้โหเหยียบแน่นอน <laughs> แน่นอน
หรือบางทีเครื่องเกี่ยวเอาไปกินนะ
ปั่นจักรยานปั่นจักรยาน
มัน ไม่ได้เหมือนกัน
ฟุบฟุบฟุบอุ๊ยอันตรายอ่ะนี่คิดภาพตามก็อันตรายแล้วอ่ะแต่ว่าต้องบอกเลยว่ามันก็ขึ้นอยู่กับกีฬา
อ่า
อย่างอย่างบางประเภทเนี่ยอ่ะอย่างหนุ่มสเก็ตบอร์ดเซิร์ฟสเก็ตอย่างคุณอย่างเงี้ยจริงๆก็บางคนก็เห็นเขาใส่ตัวใหญ่ๆกันนะ
อ่าได้นั้นได้
อันนั้นก็ยังพอได้อยู่แต่ว่าจริงๆก็อันตรายนะกางเกงตัวใหญ่อ่ะเพราะว่านี่เคยใส่กางเกงตัวใหญ่ไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตเหมือนกัน
ได้อยู่ อ่า ครับ
พันเข้าไปในล้อค่ะคุณ
นี่แหละ
อันตรายเห็นป่ะ
คือก็ควรจะใส่แค่ขนาดมันพอดีกับตัว
ใช
นะค่รับไม่โคร่งไปทำให้แบบไปเกี่ยวบางทีเสียเสียหายกับเครื่องประดับในร่างกายด้วยแล้วก็เครื่องออกกำลังกายเกี่ยวไปกินด้วยอะไรเงี้ยนะครับผม
ถูก ถูกนะคะรวมไปถึงกางเกงยีนจริง
มันทั้งรัดรูปมันทั้งเนื้อผ้าก็แข็งแล้วก็ไม่คล่องแคล่วในการเคลื่อนไหวต่างๆ
เออ ค่ะ
ควรจะเป็นสิ่งสุดท้ายอะ
จริง
ที่คุณคิดจะใส่ไปออกกำลังกาย
ใช่คือต่อให้บางวันคุณลืมเอามาก็จริงอ่ะยอมแพ้เถอะกับการออกกำลังกายวันนั้น
นะครับผม อืม ไปทำอย่างอื่นดีกว่าใส่จีบสาวดีกว่าอันนี้เหมาะกว่า
<laughs> จริงจริง ใช่อ่ะรองเท้าผ้าใบอันเนี้ยขอพูดในฐานะนักวิ่งละกัน
นะครับผม ยังไงครับ
รองเท้าผ้าใบเนี่ยหลายคนที่คุณเห็นคุณอาจจะรู้สึกว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าการใส่รองเท้าผ้าใบก็ออกกำลังกายได้เลย
อืม
ออกกำลังกายได้แล้วนี่
อืม
ไม่จริงเลยค่ะรองเท้าผ้าใบเนี่ยมันมีแยกประเภทกีฬาเยอะมาก
ครับ
โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณแบบใส่วิ่ง
อ่ะฮะ
ใส่วิ่งหรืออะไรเงี้ยอ่ะแต่คุณไปใส่รองเท้าที่มันไม่ได้ support เรื่องการวิ่งมาอันนี้อันตรายแล้วนะ
คือต่อให้เป็นรองเท้ากีฬาก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้ออกแบบเพื่อการวิ่ง
ใช่ เช่นเป็นเอารองเท้าตีแบดอย่างเงี้ยในคอร์ตแบดมาวิ่งโอ้โหไม่ได้เลยหรือบางคนเอารองเท้าที่แบบใส่เล่นไปตีแบดคุณลื่นนะคะ
โอ้ไม่ได้ ครับ
เอออันนี้คือไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยดูประเภทการแบบว่าใส่รองเท้าด้วยถ้าคุณไม่มีแบบแยกประเภทเยอะขนาดนั้นเนี่ยเอาพยายามให้มันใกล้เคียงที่สุดก็ยังดี
ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วมีไหมที่แบบรองเท้าแตะเนี่ยเอาไปใส่ออกกำลังกายก็ไม่สมควร
ไม่ได้เนาะ
นะครับ สมมติคุณเล่นเวทอยู่เงี้ยแล้วคุณเกิดพลาดเวทหล่นลงมาถ้ามีรองเท้าผ้าใบปุ๊บมันยัง save แรงได้แต่รองเท้าแตะคุณมีแค่หัวนิ้วโป้งโผล่มา
ค่ะ
<laughs> นิ้วโผล่มามันมันทับนิ้วคุณแล้วมันบาดเจ็บได้
เล็บหลุดอ่ะ
นะครับแล้วก็ไม่ควรใส่วิ่งเด็ดขาดรองเท้าแตะนะ
ใช่
อันตรายมากๆนะครับ
ใช่ค่ะอ่ะรวมไปถึงแหมคุณผู้ชาย
อ่า
บางทีเราก็รู้แหละว่าอยากให้คุณผู้หญิงหันมามองโดยการแบบฉีดน้ำหอมหน่อยแต่บางคนไม่หน่อยค่ะ
ไม่หน่อยครับ
ฉุนเชียวค่ะ
แล้วฉุนที่น้ำหอมไม่พอคนเรามีกลิ่นตัว
โอ้โห
บางคนเอากลิ่นฉุนน้ำหอมไปผสมกลิ่นมะนาวของตัวเอง
ค่ะ โอฟีโรโมน
ไปกันใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ช่วยดูหน่อยคือผมว่าบางทีอ่ะมันมันไม่ใช่แค่รบกวนคนอื่นอ่ะ
ค่ะ
มันรบกวนตัวคุณเองนั่นแหละคุณจะรู้สึกไม่สบายใจเองที่แบบโหกลิ่นมันแรงขนาดนี้แล้วมันทำให้ทั้งห้องทั้งลงฟิตเนสเนี่ยมันเหม็นไปด้วยอะไรเงี้ยฮะ
จริง ใช่ ใช่เอาแค่หอมอ่อนๆก็พอถ้าอยากจะฉีดจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือคุณผู้ชายถ้าเกิดว่าใครดูไว้หรือว่าคุณผู้หญิงก็แล้วแต่นะคะเอาไปบอกคุณสามีคุณแฟนอะไรแบบนี้ก็ได้อุ๊ยแต่ว่าบางคนไม่อยากบอกนะ
ใช่ครับ เออ
เพราะถ้าบอกเนี้ยเดี๋ยวผู้ชายเขาทำตามปั๊บสาวติดอีก
หรอ
เออสมมติเอ้ยเธอเธอต้องอย่าแบบเธอต้องแค่นั้นอะไรเงี้ยเอาผู้หญิงชอบแฟนเราอีกทำไงอ่ะ
เอาก็ปล่อยให้ตัวเหม็นๆฉุนๆไปนะ
เออผู้ผู้หญิงจะได้ไม่มาชอบแฟนเราไง
ไม่ดีไหมอ่ะ อืม ประมาณนั้น ก็สรุปแล้วกันว่านี่คือคำแนะนำที่ไม่ควรใส่
<laughs> ใช่
ไปออกกำลังกายแล้วกันนะครับผมก็ลองไปใช้ดูนะครับ
ค่ะ หนูค่ะสวัสดีค่ะคุณอ
สวัสดีครับคุณอา
สวัสดีครับ
า
ครับ
สวัสดีครับ
คุณอาครับ
กลับมาอยู่กันช่วงนี้นะคะกับ คิว แอนด์ เอ ค่ะ สงสัยตอบให้กับคุณอาพิษณุค่ะ สวัสดีค่ะคุณอ
สวัสดีครับคุณอา
สวัสดีครับ
า
ครับ
สวัสดีครับ
คุณอาครับผมทราบว่าคุณอาเนี่ยเคยไปดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเชลซี ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ก็คือสนามของเชลซี
ครับ
อยากให้เล่าบรรยากาศว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ดูหลายคู่ที่เป็นคู่เอก เพราะว่าไปจากเมืองไทยแล้ว เพื่อนๆที่เตรียมตั๋วไว้ให้ก็พยายามเตรียมคู่เอกให้เรา
เราถามกันว่าวันนั้นคุณอาไปในสีเสื้ออะไร
สีเสื้อธรรมดาเลยไม่มีสีเสื้อไหน เพราะผมไม่ได้แฟนเชลซีกับแมนยู
อ๋อกลางๆไปแบบกลาง
อ๋อ แล้วนั่งในกองเชียร์ใครครับ
นั่งอยู่ในกองเชียร์ของเชลซี นั่งตั๋วที่ไม่ใช่หลังประตู หลังประตูเป็นกองเชียร์พันธุ์แท้
ๆค่ะ
ครับ
เชียร์แบบบู๊ดุดัน
ค่ะ
เราด้านข้างก็เป็นกองเชียร์ผู้ใหญ่หน่อย
อืม
เวลาไปดูบอลแมตช์ใหญ่คู่ใหญ่อย่างเงี้ย มันก็ตื่นเต้น
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคู่ใหญ่มักจะชิงพื้นที่เป็นแชมป์ชิงพื้นที่ไป ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
ยูฟ่าหนึ่งในสี่
นะฮะ
ของตาราง
ความเข้มข้นก็มี
ครับ อันนี้กี่ปีที่ผ่านมาครับเมื่อ
สามปีครับ
สามปีที่ผ่านมา
อืมสามปีเองแล้วตอน
แล้วเขาเชียร์กันแบบ ดุเดือดไหมครับคุณอา
กองเชียร์เจ้าบ้านดูเดือดทั้งนั้นนะฮะ
ค่ะ
คือมีหน้าที่มีหน้าที่ตะโกน
เขาคนเยอะกว่าเนาะ
เชียร์แต่ทีมของตัวเอง
ครับ
ด่ากรรมการ
โอ้ย
ด่าผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม
โอ้ย
อืม
แล้วก็มีการร้องเพลงพร้อมๆกัน
ครับ
ค่ะแล้วคุณอาอินไปกับฝั่งไหนมากที่สุดคะคุณอามีร้องเพลงกับเขาบ้างหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ได้ร้องเพลงเฝ้าสังเกตการเป็นนักสังเกตการมากกว่าเพราะเราเป็นนักข่าวนะฮะ
นักสังเกตการณ์ ครับ
อ่า
แล้วก็ได้เห็นว่าการเป็นทีมเยือน ถ้าหากว่าทีมเรายิงประตูได้เนี่ย ดีใจได้แต่ดีใจแบบสำรวมหน่อย
อ่
อย่าดีใจแบบ
อ๋อ
า
ดีใจแล้วหันไปเยาะเย้ยฝั่งตรงข้าม
ค่ะ
ซึ่งอยู่ข้าง
ไม่ได้
ค่ะ
ๆ เป็นเรื่องเลยนะ
คุณอาคุณอาดีใจสำรวมดีใจยังไงดีใจให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ก็ดีใจในใจฮะดีใจในใจ
อ๋อ
คือ
ดีใจ
อ๋อนี่ดีใจแล้วเหรอคะคุณอา
พอยิงเข้าปุ๊บเฮ้ยโอ้โห
อันนี้อันนี้
อันนี้ไม่รอดใช่ไหมคะ
ยั่วยุยั่วยุ
อันนี้คือหนักคืออะไรครับโดนอะไรครับ
อ๋อ
สจ๊วตของสนามก็คือเหมือนกับรปภ
ครับ
จะเดินมาหาเลย
ค่ะ
แล้วก็มาคุยซุบซิบซุบซิบซุบซิบ เพื่อนซึ่งเป็นฝรั่งรู้ธรรมเนียมดีบอกว่าสจ๊วตกำลังสอนว่าอย่าเชียร์แบบนี้ ถ้าเชียร์แบบนี้อีกครั้งหนึ่งจะออกจากสนามเลยนะ
หูยโหดอ่ะอ่ะคุณสมมติว่าดีใจในใจบ้างเอาอีกลองทำอีกแบบหนึ่ง
โห พอยิงเข้าปุ๊บ
มันอึดอัดเนาะ
คือจะดีใจเต็มที่ได้ก็ต่อเมื่อข้างๆเราเนี่ยเป็นพวกเดียวกับเรา
อ่า
แต่เราเกิดได้ตั๋วไปนั่งอยู่ในฝั่งตรงข้าม ยิงประตูเขาแล้วเขาเป็นเจ้าบ้านไปดีใจมากเนี่ย กองเชียร์เขาไม่พอใจ
อ๋อ
เออ
แล้วมัน
อุ๊ย
สจ๊วตต้องมาเตือน เพราะว่ามันจะเป็นต้นเหตุแห่งความทะเลาะวิวาทกันได้
อ่า
อ๋อ
เฮ้ยแต่เขามีกฎที่แบบเข้มงวดนะ
ดังนั้น
ใช่แต่กฎเขาดีมากเนาะ
ครับอืม
ดังนั้นทำอีกทีหนึ่งเขาให้ออกเลย
บอกเลย
คนก็ไม่กล้าทำแล้วเพราะว่าอยากนั่งดูต่อใช่ไหมคะ
อืม
แล้วดูบุคลิกของคนที่เชียร์แบบนั้นออกข้างหน้าเห็นปั๊บเราทราบเลยว่าไม่ใช่คนไม่ใช่คนอังกฤษ ถ้าคนอังกฤษก็จะทราบว่าเชียร์แบบนั้นไม่ได้
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
คงเป็นนักท่องเที่ยวเป็นคนต่างชาติ
พอจะรู้กฎ
ก็
อ๋อ
อยู่แล้วเนาะ
ก็เลย ดีใจเกินเลยไป
ครับ
อ๋องั้นแสดงว่าที่เราเห็นกันในทีวีที่แบบว่าโอ้โหแบบดีใจกันแบบกระโดดบนสแตนอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือเปล่าคะคุณอา
คือ ถ้าดีใจโดยบนสแตนก็คือกองเชียร์ของพรรคพวกเดียวกันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
พรรคพวกเดียวกันอืมอันนั้นเต็มที่ได้เลย
อ๋อ อ๋อ
แล้วอันนี้ผมถามผมเชื่อว่าหลายคนทางบ้านหลายคนไม่รู้ อย่างสนามที่เป็นเราเป็นสนามเจ้าบ้านเองเนี่ยเรามีสิทธิ์กันพื้นที่ให้กับกองเชียร์เราได้มากกว่าใช่ไหมฮะ
เขาแบ่งเปอร์เซ็นต์เลยฮะ
เอาแบบเป็นชัดเจน
แบ่งแบ่งแบ่งเปอร์เซ็นต์ชัดเจนเลย
เท่าไหร่ครับ
แล้วแต่จะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับกองเชียร์นอกบ้าน
อืม
ทีมเยือน แต่กติกาอย่างหนึ่งก็คือพอหลังจากแข่งเสร็จแล้วนี่ตำรวจจะกันไว้เลยว่าให้กองเชียร์ทีมเยือนออกทีหลังหรือออกก่อนเพื่อบริหารจัดการให้ดี
ครับ อ่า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 
ส่วนใหญ่แล้วจะให้ออกก่อนไปเลย
อืม
ได้จบจบไป
ออกก่อน ออกก่อนขึ้นรถไฟกลับไปก่อนเลย
ค่ะ
เพราะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวตีกัน อย่าง
อืม
อืม
แมนยูลิเวอร์พูลเนี่ยโอกาสที่จะตีกันมีได้อย่างง่ายดายมากดังนั้นตำรวจจะ
ค่ะ
ใช่
ต้องกันให้ แบ่งว่าใครใครออกก่อนออกหลังให้ชัดเจน
ครับอย่างล่าสุดก็ไม่ได้แข่งกันแมนยูลิเวอร์พูลมีประท้วงเกิดขึ้นประท้วงหน้าโรงแรมนะคือแบบไม่ให้นักฟุตบอลออกจากโรงแรมก็เลยมีการยกเลิกแบบนั้นไปอันนี้ก็เป็นความรู้สึกของคุณอาที่ได้มีโอกาสไปดูฟุตบอลนะครับเชลซีกับแมนยูที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับผม
อืม ค่ะ อืม โอ้ แหมสุดยอดเนาะไม่ได้ไปแต่ว่าคุณอาเล่านี่เห็นภาพจริงๆนะ
ใช่ครับ เห็นภาพเห็นภาพและได้รู้ถึงกฎมารยาทต่างๆในการดูฟุตบอลด้วยนะ
นี่นะเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ ใช่ค่ะ
ครับ
อ่าวันนี้ยังไงขอบคุณคุณอามากๆนะคะสำหรับข้อมูลนี้ขอบคุณค่ะอ่ะหมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมนะคะกลับมาติดตามสาระดีๆแบบนี้ในแวดวงกีฬาได้ใหม่นะคะกับรายการสปอร์ตปังปัง
ขอบคุณนะครับ สปอร์ตปังปัง
วันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ